ความลับของแอตแลนติสและเลมูเรีย อารยธรรมที่หายสาบสูญในห้วงกาลเวลา ลองจินตนาการดูสิว่าใต้ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล หรือในแผ่นดินที่ถูกลืมเลือน มีอารยธรรมโบราณที่เคยรุ่งเรืองยิ่งกว่าสมัยของเรา ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย จิตวิญญาณที่เชื่อมโยงกับจักรวาล และความลับที่อาจเปลี่ยนแปลงความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มนุษยชาติ หากคุณเคยได้ยินเรื่องราวของแอตแลนติสและเลมูเรีย คุณคงรู้สึกถึงเสน่ห์อันลึกลับที่ดึงดูดนักสำรวจ นักวิทยาศาสตร์ และนักปรัชญามานับพันปี บทความนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่ความลับเหล่านั้น ด้วยข้อมูลเชิงลึกจากแหล่งประวัติศาสตร์ ทฤษฎีสมัยใหม่ และข้อเท็จจริงที่น่าติดตาม เราจะค้นหาว่าอารยธรรมเหล่านี้เป็นเพียงตำนาน หรืออาจเป็นความจริงที่ซ่อนเร้น แอตแลนติส เกาะสวรรค์ที่จมสู่ห้วงสมุทร เรื่องราวของแอตแลนติสเริ่มต้นจากปราชญ์กรีกโบราณอย่างเพลโต ในงานเขียนทิมาอิส และคริสเตียน เมื่อราว สามร้อยหกสิบ ปีก่อนคริสตกาล เพลโตเล่าว่าแอตแลนติสเป็นเกาะขนาดใหญ่เท่าทวีป ตั้งอยู่นอกช่องแคบยิบรอลตาร์ในมหาสมุทรแอตแลนติก มันถูกสร้างโดยเทพเจ้าโพไซดอน เพื่อปกป้องลูกหลานของเขา เกาะนี้มีรูปทรงวงกลมซ้อนกันหลายชั้น คล้ายวงแหวนน้ำและแผ่นดิน สร้างด้วยกำแพงทองคำ เงิน และโลหะลึกลับอย่างออริคัลชัม ที่ส่องประกายแดงก่ำ ผู้คนที่นั่นมีเทคโนโลยีขั้นสูง เช่นเรือรบ รถม้าบินได้ และพลังงานจากคริสตัล แต่สุดท้ายความโลภและความหยิ่งยโหังทำให้พวกเขาล้มเหลวในการบุกเอเธนส์ และเกาะทั้งเกาะจมลงสู่ทะเลในคืนเดียว จากภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างแผ่นดินไหวและน้ำท่วมใหญ่ อะไรคือความลับที่ทำให้แอตแลนติสน่าหลงใหล นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่า เพลโตใช้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เพื่อเตือนใจเกี่ยวกับความเสื่อมโทรมของสังคมมนุษย์ ไม่ใช่เรื่องจริง แต่ทฤษฎีสมัยใหม่กลับชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นเช่น ทฤษฎีภูเขาไฟซานโตรินี นักโบราณคดีเชื่อว่า เหตุการณ์จริงที่อาจเป็นแรงบันดาลใจคือการระเบิดของภูเขาไฟเทรา เมื่อ สามพันหกร้อย ปีก่อน ที่ทำลายอารยธรรมไมนอสบนเกาะครีตทำให้เกิดสึนามิ และแผ่นดินไหวใหญ่โต นี่อาจเป็นต้นแบบของการจมที่เพลโตเล่า โครงสร้างรีชาร์ดในทะเลทรายซาฮาราของมอริทาเนีย มีโครงสร้างวงกลมขนาดยักษ์ ที่คล้ายคำอธิบายของเพลโต นักทฤษฎีอย่างจิมมี่คอเซตตี้ชี้ว่า มันอาจเป็นซากของแอตแลนติสที่เคยเป็นพื้นที่เขียวชอุ่ม ก่อนกลายเป็นทะเลทราย เบอร์มิวดาไตรแองเกิลในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ชาลส์เบอร์ลิชเสนอว่าแอตแลนติสจมลงในพื้นที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาที่ซึ่งเรือและเครื่องบินหายสาบสูญอย่างลึกลับ อาจเพราะพลังงานจากคริสตัลโบราณ นอกจากนี้ยังมีปริศนาเชิงวิทยาศาสตร์ เช่นการที่เพลโตกล่าวถึงโพไซดอน และภรรยามนุษย์คลีโตมีลูกฝาแฝดหกคู่ ซึ่งอาจสะท้อนพันธุกรรมลึกลับ หรือสัญลักษณ์ของความสมดุลจักรวาล ลองนึกภาพเมืองที่รุ่งเรืองแบบนี้สิ มันจะเปลี่ยนประวัติศาสตร์เราอย่างไรถ้าพบจริง เลมูเรีย ทวีปแห่งจิตวิญญาณและต้นกำเนิดมนุษย์ หากแอตแลนติสเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยี เลมูเรียกลับเป็นดินแดนแห่งจิตวิญญาณและความกลมกลืนกับธรรมชาติ แนวคิดนี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ จากนักสัตววิทยาชาวอังกฤษ ฟิลิปส์ เคลเตอร์ ที่พยายามอธิบายว่าทำไมลีเมอร์ถึงพบในมาดากัสการ์ อินเดียและแอฟริกา โดยไม่ต้องข้ามมหาสมุทร เขาเสนอว่ามีทวีปเลมูเรียที่จมลงในมหาสมุทรอินเดีย เป็นสะพานแผ่นดินเชื่อมทวีปเหล่านั้น แต่หลังจากนั้นแนวคิดนี้ถูกนำไปผสมผสานกับศาสตร์ลึกลับ โดยเฮเลนา บลาวาสกี้ ผู้ก่อตั้งทีโอโซฟีในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เธอกล่าวว่าเลมูเรียเป็นบ้านเกิดของเผ่าพันธุ์รากที่ สาม ของมนุษย์ ซึ่งเป็นมนุษย์ยักษ์สูงกว่า สิบห้า ฟุต มีตาที่ สามสำหรับพลังจิต และสื่อสารทางเทเลพาธี พวกเขาอาศัยในทวีปที่ยาวจากออสเตรเลีย ถึงหมู่เกาะแปซิฟิก ก่อนที่แผ่นดินไหวและภูเขาไฟจะทำลายลงเหลือเพียงเกาะเล็กๆ อย่างอีสเตอร์ ที่มีรูปปั้นโมไอเป็นหลักฐาน ความลับของเลมูเรียคืออะไร มันไม่ใช่แค่ทวีป แต่เป็นสัญลักษณ์ของยุคทองทางจิตวิญญาณ ในทฤษฎีมู บางทฤษฎีผสมเลมูเรียกับมู ทวีปในแปซิฟิก ที่เสนอโดยเจมส์เชิร์ชเวิร์ธในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เขากล่าวว่าพบแผ่นจารึกอโบราณที่บอกเล่าว่า มูมีประชากร หกสิบสี่ ล้านคน มีเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์ และจมลงเพราะก๊าซใต้ดินระเบิด การเชื่อมโยงกับวิวัฒนาการ เออร์เนสต์ เฮเคล นักชีววิทยา ใช้เลมูเรียเพื่ออธิบาย Missing Link ในวิวัฒนาการมนุษย์ ก่อนที่แผ่นเปลือกโลกจะพิสูจน์ว่า ทวีปเคลื่อนที่จริง ไม่จำเป็นต้องมีทวีปจม จิตวิทยาเชิงลึก ในมุมมองสมัยใหม่ เลมูเรียเป็นภาพแทนจิตสำนึกดึกดำบรรพ์สถานะแห่งความสมบูรณ์ก่อนการแยกแสงกันของมนุษย์ นักลึกลับเชื่อว่า ชาวเลมูเรียหนีรอดมาอาศัยในภูเขาชาสตาในแคลิฟอร์เนีย และยังส่งพลังงานบวกมาถึงปัจจุบัน แผนที่โบราณของเลมูเรียแสดงให้เห็นว่ามันอาจครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่แค่ไหน ลองคิดดูถ้าพบซากจริง มันจะเปิดเผยอะไรเกี่ยวกับต้นกำเนิดเรา ความเชื่อมโยงและบทเรียนจากอดีต แอตแลนติสและเลมูเรียอาจดูแตกต่าง หนึ่งเน้นพลังอำนาจ อีกหนึ่งเน้นจิตวิญญาณ แต่ทั้งสองถูกทำลายเพราะความไม่สมดุลของมนุษย์ ในทีโอโซฟี บลาวาสกี้เชื่อว่าเลมูเรียมาก่อนแอตแลนติส และผู้รอดชีวิตจากเลมูเรียก่อตั้งแอตแลนติสขึ้น นี่อาจเป็นคำเตือน อารยธรรมใดที่ละเลยความสมดุลระหว่างวิทยาศาสตร์และจิตวิญญาณ ย่อมล่มสลาย แม้วิทยาศาสตร์สมัยใหม่จะปฏิเสธว่าทั้งสองเป็นเพียงตำนาน แต่การค้นหายังดำเนินต่อไป เช่นการสำรวจใต้น้ำในแอตแลนติกหรือแปซิฟิกที่พบโครงสร้างลึกลับ บางทีความลับเหล่านี้อาจรอการเปิดเผยจากคุณผู้อ่านเอง ใครจะรู้ ในวันหนึ่งเราอาจพบหลักฐานที่เปลี่ยนโลกทัศนะของเราไปตลอดกาล